แต่ตัวที่เกาะมุกเนี่ยประเด็นว่าก็คือว่าหญ้าคาทะเลเนี่ยที่อยู่ในตอน ล่าง ของเขตน้ำขึ้นน้ำลงหรือตอนกลางก็แล้วแต่รวมถึงเขตต่ำกว่านั้นก็ขาดสั้นด้วยเพราะฉะนั้นพอในโดยเฉพาะในหญ้าคาทะเลที่เกาะมุกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ของเขตต่ำกว่าน้ำขึ้นน้ำลงก็ขาดสั้นด้วยและลักษณะขาดสั้นตรงนั้นเป็นลักษณะสีเขียวสด ขาดสดแต่โคนใบก็ยังเขียวอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีลักษณะเหลืองของการตากแห้งเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องของสภาวะโลกร้อนหรือระดับน้ำทะเลลดลงนั้นน่าจะไม่ใช่เพราะถ้าเกิดสภาวะโลกร้อนเป็นหลักเป็นสาเหตุนำแล้วของโดยเฉพาะที่เกาะมุกนั้นแสดงว่าปะการังนี้ต้องมีปัญหาก่อนเพื่อนแล้ว และจากที่เราวัดคุณภาพน้ำที่ผ่านมาในปี 65 ก็ไม่ได้มีช่วงอุณหภูมิที่สูงมากจนส่งผลต่อหญ้าทะเลเพราะที่เราวัดล่าสุดเนี่ยแต่ของแปลงหญ้าเนี่ยก็ ขึ้น 32 ในเดือน ที่ผ่านมาของเดือนนี้ของเดือนกุมภาและก็มีนานี้เท่านั้นเองที่ขึ้นถึง 32 นะครับในแปลงหญ้าและโดยเฉพาะหญ้าทะเลที่อยู่ในเขตต่ำกว่าน้ำขึ้นน้ำลงโดยเฉพาะหญ้าคาทะเลเนี่ยพอน้ำลงแล้วน้ำยังลึกถึง2 เมตรครึ่งเพราะนั้นจะเห็นว่ายังจมอยู่ในน้ำเยอะมากเพราะนั้นแต่มันขาดสั้นแต่ไม่ได้แบบคนละกรณีกับที่เกาะมุก ทีนี้ถามว่าเกาะมุกเราสูญเสียหญ้าทะเลตรงนั้นไปเลยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมีนิดหน่อยที่สูญเสียจากการตากแห้งจากการเคลื่อนตัวของทรายเนี่ยไม่ถึง 5% แต่ส่วนใหญ่พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราสูญเสียตรงนั้นอยู่ในระดับ 4,500 ไร่ ถึง 5,000 ไร่
สรุปสาเหตุตัวการสำคัญคือ
โดยประมาณ คือสรุปสาเหตุคือเรื่องของเต่าทะเล เพราะว่าเราจะมีภาพแล้วก็อาการและตัวหญ้าเนี่ยและสังเกตได้ง่ายเพราะในฤดูร้อนในปีที่แล้วในปี 65 ตัวดีในปี 65 และปี 66 เนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วงต้นปีอ่ะ ตัวหญ้าคาทะเลเนี่ยจะลอยขึ้นมา เป็นใบขาดลอยขึ้นมาทั้งที่ไม่มีลมพายุและลอยขึ้นมา แล้วก็ตัวหญ้าคาเนี่ยตัวใบเนี่ยยังสดสีเขียวเลยแต่ขาดเฉพาะที่โคนเท่านั้นและที่โคนก็ยังเขียวอยู่เพราะฉะนั้นสภาพอย่างนี้ไม่ใช่สภาพของการตากแห้งแน่นอนไม่ใช่เกิดจากทรายมาทับถมหรือเกิดจากการเปลี่ยนของพื้นท้องทะเลแล้วเกิดเป็นสันทรายทำให้ทรายผสมมากขึ้นแล้วก็ทำให้หญ้าทะเลนั้นตากแห้งเมื่อขณะน้ำลงนั้นไม่ใช่
อาจารย์มองว่าเป็นเต่าชนิดไหนคะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเต่านั้น เป็นเต่าตนุ เป็นตัวหลักที่มีมากอย่างที่เกาะมุกนั่นเป็นสาเหตุหลักเป็นตัวหลักเพราะฉะนั้น ไม่ได้หมายถึงเต่าชนิดอื่นแต่หมายถึงตัวเต่าตนุที่มีปริมาณมากและเต่า
เต่าตะหนุตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
อาจารย์ยังไม่ได้ทราบในแต่เห็นว่าเห็นได้ชัดในปริมาณมากในกลางคืนเนี่ยสมมติว่าในอย่างน้อยในเวลาที่เขาเข้ากินในแปลงหญ้าโดยเฉพาะที่เห็นโดยเฉพาะในช่วงของกลางคืนเวลาเข้ากินเนี่ย บริเวณท่าเรือเนี่ยอย่างน้อยจะนับได้ไม่ต่ำกว่า30ตัว โดยสายตาที่ยืนนับ
นี่คือสาเหตุหลัก
ที่ตรงกับที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาและอาจารย์ก็ได้ ติดตามมาเพราะฉะนั้นจะเริ่มลำดับเหตุการณ์ก็คือว่าที่เกาะมุกจะเริ่มตั้งแต่ปลายปี 65 ที่ชาวบ้านร้องเรียนเรื่อง เต่าตนุ กิน หญ้าคาทะเล ตั้งแต่แปลงลึกยันจนถึงแปลงที่ตื้นเพราะเต่าตนุเขาอยู่ที่ลึกเขาจะกินจากแปลงลึกมาก่อนแล้วเรามีภาพจากแปลงลึกจนถึงแปลงตื้นและก็มีวิดีโอให้ดูตั้งแต่ปี 65 ปลายปี ทางเราได้เข้าไปติดตั้งและติดตามตั้งแต่ประมาณ เดือนกุมภาพันธ์ของปี 2566 พอเขาร้องเรียนปี 65 ปลายปีแล้วเราได้เข้าไปทำการติดตามในปี 2566 ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วเราก็ติดตามมาตลอดแล้วเขาก็ลดลงมาเรื่อยๆหลังจากนั้นในเดือน ถัดมาในปีเดียวกันของปี 2506 ก็คือแหล่งหญ้าทะเลที่ปากเมงซึ่งมีอยู่ประมาณ 1,500 ไร่ ก็ได้สูญเสียไปทั้งหมดเหมือนกัน
ค่ะแล้วที่ลีบง
แล้วก็ ถัดไปอีกที่หนึ่งก็คือที่ บ้านปากคลองซึ่งมีอยู่500ไร่หญ้าคาทะเลก็สูญเสียไปเหมือนกัน และถัดตามด้วยแหลมไทร 2,000 ไร่เป็นหญ้าคาทะเลส่วนใหญ่แต่พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ หญ้าคาทะเลนั้นเป็นตัวหญ้าหลักอยู่แล้วส่วนที่ลิบงก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือหดตัวลงเพราะว่าเนื่องจากเป็นสภาพที่เปลี่ยนจากพื้นที่เป็นทรายพื้นที่ชุ่มน้ำคือมีสภาพทรายปนโคลนบวกเปลือกหอยเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสภาพที่เป็นทรายอย่างเดียวซึ่งทรายเข้ามาถม10 เซน
แต่ลิบงนี่ไม่เกี่ยวกับเต่าใช่ไหมคะ
ว่าที่ลิบงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเต่า
ก็คือเกาะ